Pomelo ไม่ได้ขายแค่แฟชั่น แต่ขายความกล้าเป็นตัวเอง แฟชั่นแบรนด์ไทยที่ Gen Z รัก ไม่ใช่เพราะลดราคา แต่เพราะเข้าใจตัวตนของลูกค้า พี่แอนนัสมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนนัสมนค่ะ วันนี้อยากชวนมาคุยเรื่องแบรนด์แบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริง และนี่คือเบื้องหลังแบรนด์ดัง Behind the Brand เบื้องหลัง Pomelo แฟชั่นแบรนด์ไทยที่สร้างตัวตนในใจ Gen Z ถอดเบื้องหลังแบรนด์ดังให้คนธรรมดาก็ทำได้ เราจะมาเจาะเบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ที่ไม่ได้เดินตามใคร แต่วางจุดยืนชัดเจนจนคนจดจำ วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูเบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์แฟชั่น ที่ไม่ใช่แค่ขายเสื้อผ้าค่ะ แต่ขายตัวตนให้กับคนรุ่นใหม่ได้อยู่หมัดเลยค่ะ Pomelo ค่ะ เริ่มจาก Online-first แบรนด์ไทยที่มาพร้อมกับจุดยืนชัดเจน เขาไม่ได้บอกแค่ว่าเสื้อสวยค่ะ แต่เขาบอกว่านี่คือเสื้อผ้าที่ทำให้คุณกล้าเป็นตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสาวหวานสาวเท่หรือสาวออฟฟิศ Pomelo มีคอลเลกชันที่ตอบตัวตนมากกว่าตามเทรนด์ ที่สำคัญคือ เขาทำแบรนด์ให้คนรู้สึกว่าฉันไม่ใช่แค่ลูกค้า แต่ฉันเป็นส่วนหนึ่งของ community ทั้งในแคมเปญ IG LINE หรือแม้แต่คอลเลกชันร่วมร่วมกับ Influencer ทุกจุดค่ะ สะท้อน Positioning ชัดค่ะ แบรนด์ที่ empower Gen Z ให้กล้าแสดงตัวตน แล้วคุณคิดว่าอะไรทำให้ Pomelo ประสบความสำเร็จในหมู่ Gen Z เสื้อผ้าทันสมัย ภาพลักษณ์แบรนด์ชัด Influencer Marketing Community ที่แข็งแรง ลองหาคำตอบดูค่ะ ถ้าอยากให้แบรนด์ของคุณเข้าไปอยู่ในใจกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ได้บ้างไหม เริ่มตอนนี้ค่ะ วันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันที แล้วรู้หรือเปล่าว่าแบรนด์ที่ Gen Z รัก ไม่ใช่แค่เท่ค่ะ แต่ต้องเข้าใจเขาจริงๆ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไป ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจ หรือแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า